ค่ะอ่ะพี่ถามเรื่องงานหน่อยเนาะ อ่ะเป็นไงคะวันนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์
เตอร์ของงานคู่ด้วยอ่ะ
ครับผมดีใจครับดีใจมากๆที่ทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเลือกพวกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมก็เป็นตัว D Health Plus ครับเป็นประกันสุขภาพนะครับผมครอบคลุมเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย5 ล้านบาท ตั้งแต่โรคเล็กๆนะครับผมไปถึงโรคร้ายแรงเลยครับ
ใช่แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนได้ง่ายนะครับผมเหมาะกับคนรุ่นใหม่แล้วก็เบี้ยไม่แพงด้วยเบี้ยถูกมากๆครับผม
เห็นบอกทั้งสองคนมี ประกันสุขภาพด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก่อนหน้านี้เราก็ใช้ประกันสุขภาพเมืองไทยอยู่แล้วเนาะ
จริงๆก็ที่บ้านผมคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะซื้อไว้ให้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เด็กๆเลยครับผม
ใช่พอโตขึ้นมาเราก็มีการซื้อเพิ่มบ้างปรับเปลี่ยนแผนบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามช่วงวัย
ครับ
เรียกว่าครอบคลุมทุกอย่าง
ครอบคลุมทุกอย่างผมว่ามันทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้แบบสบายใจอะเนาะเราเดินไปถึงเราจะแบบเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะการที่เรามีประกันสุขภาพ
อะไรบ้างออกไม่คาดฝัน
อย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่น
เดินสะดุดหัวแตกอย่างเงี้ยล้มหัวแตก
เออ เออ
เราถ้าแบบสะดุดแล้วไปล้มไปทับคนอื่นอ่ะ
ก็มีประกันสุขภาพเราไงใช่แต่เราก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขา
เออ
เออ มันเพิ่มความมั่นใจให้เรา
ใช่
เออ
ให้ความมั่นใจให้เรา
เออ
เห็นว่าดีเนาะอ่ะ
มีแล้วดี
เชิญเพื่อนๆหน่อย
ดีไหม
ดีครับดีก็ยังไงเชิญชวนนะครับทุกคนมาสมัครเป็นเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ D Health Plus นะครับผมเป็นประกันสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับยังไงอยากเชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะวัยไหนอะไรยังไงยังไงทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
ครับ
ส่วนกิจกรรมวันนี้พูดถึงหน่อยค่ะโอ้โหห้างแตกเพราะว่าไม่ได้เจอ
เออแฟนคลับ
แฟนมา
กันอย่างนี้
มา
นาน
รอตั้งแต่เช้า
เพราะ
มาก
ลูก
จริงๆใช่ผมกับพีพีก็จริงๆเราไม่
ไม่ได้ออกงานคู่
ได้ออกงานร่วมกันนานแล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วยช่วงนี้เป็นช่วง
เจ็บตัวเหรอ
เก็บตัวถ่ายละคร
ไม่ช่วง
เตรียมตัวคอนเสิร์ต
ลงอัด
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ช่วงนี้ถ่ายภาพยนตร์ภาพยนตร์เลยไม่ค่อยได้มีโอกาส
เออ
มาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยได้มาเจอก็ดีแล้ววันนี้แบบได้มาเจอพร้อมกับพีพีด้วยพีพีมากับพีพีก็ดีใจครับเติมพลัง
ห้างแตกเหมือนเดิม
เติมพลังยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจครับด้วย
เติมพลังยังไงเติม
อะไรนะครับ
เติมพลัง
พลังไง
เติมพลังยังไง
ยังไงพี่แจ๊ค
พี่แจ็คถาม
บ้างมาเจอกัน
ก็เหมือนเราส่งพลังบวกให้กันและก
เติมพลังไงเติมพลังัไง
นอะไรอย่างเงี้ยครับผมฮะ
เติมยังไง
เติมพลังไงเติมพลังไง
เออ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
เออ
ฮะ
อะไรนะ
เอาเติมพลังดิมันเติมพลังไง
อยากรู้ไงอยากรู้ไง
ฮะ
แล้วเติมให้ไง
ฮะ
เติมให้ไง
เติมพลังไงเติมพลัง
เขาคุยกันแล้วเนี่ย
ก็เหมือนเรามาเจอกันก็ให้พลังบวกซึ่งกันและ
เติมอะไรยังไง
อ่า
กัน
แต่เวลาเรามองงานคนเดียวชอบฝากคำถามถึงเขาเนอะ
เออมีอะไรกับฉันหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ทำไมชอบฝากผ่านสื่อบอกให้ไป
มีอะไรกับฉัน
มีอะไรพูดตรงๆ
บอกเขาบอกว่า
หรือเปล่า
กันสิ
หนูฝากไปลอยๆเฉยจะรับไม่รับก็ไม่รู้ไง
เอา
แต่แผนกลับวันนี้อยากได้จริง
เขาหนูฝากไปเขาดูหรือเปล่าพี่
เออ
ดูตลอดสัมภาษณ์เขาที่แล้วอะไรนะ นมอะไรใช่ไหม ดูตลอดนางงามผมก็ดู
แล้วพูดว่าอะไร
นางงามขอหนึ่งคอมเมนต์ตั้งแต่บนเวทีนางงามบิวกิ้นขอหนึ่งคอมเมนต์ตั้งแต่บนเวทีนางงาม
อะไรนะฮะ ก็ใช้ได้นะเขาใช้ได้
เออ
โชว์เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็โอเคก็โอเค
เอาชุด
เออ คุณผ่านไหมผ่านไหม
กี่คะแนน
กี่คะแนนเหรอเต็มเท่าไหร่เต็มเท่า
เออ เก็บคะแนนสิ
เต็มร้อยเท่าไหร่
ไหร่
เออ
เต็มร้อยให้สัก สาม
สามอะไร
ฮะ
สามเฉยๆเลย
โอ้ย
สามเฉยๆไงแต่ว่าของผมเต็มสาม
เออ
เอาติดหมด
อ
อ่ะ
เราอยู่ที่สาม
๋อ 3 เต็ม 3
เออ ก็ไม่ฟังคำถามเมื่อกี้
ใช่ผมตอบอยากที่ตอบแบบ
แบบ
คนแซวพีพีว่าแบบมงลงอีกคนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมี พี่วันนั้นเป็นไงบ้าง
เออ
เยอะมากเลยมงลง
กับการโชว์วันนั้น
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันจริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมที่ได้ไปร่วมงานกับทาง MUT นะครับก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนไปขึ้นเวทีด้วยครับผมก็
อืม
ทำเต็มที่แหละครับ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
หนูมองอะไรลูก หนูมองกล้องเหรอ
แต่ก็คนแซวว่ามงลงมง
ครับผม
มอง
ลงจริง
หลายคนบอก
ลง
มาก
ชื่นชมเรา
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมก็ แค่แบบไปเดินแบบเป็นโชว์เล็กๆน้อยๆมากกว่า
อันนั้นเล็กๆน้อยๆแล้วใช่ไหมครับ
เออ
เบาๆเบาๆ
จับมาก
ดูกินล่ะ
แต่ความรู้สึกวันนั้นวินาทีนั้นเป็นไงบ้างตอนที่อยู่บนเวทีพี่พี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นแบบลุ้นมากหลายๆอย่างเลยเพราะว่าเรื่องชุดจริงๆชุดนั้นก็แก้เสร็จแบบก่อนขึ้นโชว์ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองอะไรเงี้ยผมคือมันแบบมันลุ้นไม่หมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะทำงานตรงนี้ออกมาให้มันดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบทำการแบบแก้ชุดนู่นนี่นั่นแก้นู่นแก้นี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าอย่างชุดนั้นได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหนพี่พี
วินาทีสุดท้ายเลย
ชุดเหรอครับ ก็ชุดจริงๆเราเห็นพี่ตัวพี่เองมีเห็นชุดนี้ตั้งนานแบบว่าเห็นในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็เลยรู้สึกว่าคือเราก็พยายามทำกันบ้านหาชุดกันแต่พอสุดท้ายแบบ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น best choice ที่สุดแล้วก็เลยส่ง เพื่อนของพี่สไตลิสต์ไปเอาที่ฮ่องกงมาครับผมแล้วก็พอรีบกลับมาปุ๊บ4 ทุ่มกว่าอะไรเงี้ยก็รีบแก้ชุดแล้วก็รีบเอาไปใส่
ยากไหมกว่าจะหาชุดที่จะโชว์นั้นได้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ทำบิวกิ้นทำหน้าไง
เออยากไหมกว่าจะได้ชุดนั้นมาเพื่อโชว์อ่ะ
อ๋อ ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมก็ใช้เวลามัน3 วันที่ให้พี่ที่เป็นเพื่อนสไตลิสต์บินมาฮ่องกงมาอะไรอย่างเงี้ยก็เอามา
อย่างเพลงที่โชว์เป็นไงบ้างเพลงที่เลือกมาโชว์วันนั้นเพลงที่อยากจะเลือก
ก็ ตอนแรกมีหลายเพลงมากที่จะเลือกครับผมแต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันน่าจะเป็นเพลงธีมที่เหมาะกับรอบ final ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสียสมาธิ
เสียสมาธิ
เออ ตอบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่รู้พูดถึงไหนละ
ไป
เพลงที่เลือกมา
เพลงที่เลือกมา เพลงที่เลือกมา
เพลงที่เลือกมาก็ตั้งใจเลือกเพลงนี้นะครับผมมันมีหลายๆ choice แต่ว่าตั้งใจเลือกเพลงนี้รู้สึกว่ามันเหมาะกับรอบ3 คนมากที่สุดเลย
อันนี้พี่ควรถามเรื่องที่มีคนแอบอ้างชื่อหนูสองคนไปรับงาน
ไปโดนอะไรมา
ก็จริงๆผมว่าน่าจะแบบเห็นจากนอกจากผมกับพีพีนะยังผมว่ายังมีศิลปินอีก
เอาคืนเหรอเอาคืนเหรอ
อ่ะ
ผมว่า
เอาคืนเหรอ
น่าจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านที่เหมือนกับว่า ลงประกาศในท่าทีคล้ายๆกันเลยผมว่าจริงๆแล้ว
อืม
เรื่องคือจริงๆแล้วมันมีเหมือนกับว่าเป็น
พี่ไม่ได้ยิน
ปาร์ตี้หนึ่งแล้วกันที่เหมือนกับว่าเขาประกาศเป็นตัวแทนในการรับงานของเราสองคนรวมถึงจริงๆแล้วก็มีศิลปินท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการ ออกไปชี้แจงเฉยๆมากกว่าว่าจริงๆแล้วทางเราไม่ได้มีตัวแทนในการรับงานถ้าเกิดว่าใครติดต่อสนใจงานติดต่องานของผมแล้วก็พีพีอย่างเงี้ยสามารถก็อีเมลมาได้ตามช่องทางที่พวกเราแปะไว้เลยครับ
ซึ่งเรื่องมันเกิดไปแล้วถูกปะ
เกิดไปแล้วครับใช่
มันเกิดความเสียหายกับเราไหมมีผลกระทบอะไรกับเราไหม
พี่
เรื่องที่เกิดขึ้น
มีนะครับจริงๆมีผลกระทบมากๆครับผมเพราะว่าจริงๆมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ในการแบบว่าเวลาคนจะติดต่องานเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่ลงประกาศแจ้งในโซเชียลมีเดียของทาง PP Krit Entertainment เลยครับผมว่าจริงๆแล้วการรับงานของเราก็มีแค่ทางบริษัทเท่านั้นที่เป็นคนรับงานครับผมแล้วส่วน detail อะไรต่างๆหรือเบอร์ติดต่อหรืออีเมลที่ติดต่อก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่โซเชียลมีเดียของทาง Billkin แล้วก็ PP Krit Entertainment ครับ
อุ๊ย
กรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไหม
เคยครับที่จริงเคยเกิดไปแล้วรอบหนึ่งครับผมแล้วก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่2
อืม
อือฮึ
แต่จริงๆมันก็เกิดจริงๆเคสพวกนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าเราก็ดูเคส by เคสแบบว่าจริงๆเคสไหนที่มันเป็นเคสที่แบบเราต้องจัดการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
หลังจากออกจดหมายไปทางที่เขาแบบนั้นนะเขาได้ติดต่อมาเพื่อพูดคุยเรื่องนี้
ก็จริงๆมีติดต่อมาทางทีมครับผมประสานมาทางทีมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เหมือนเขาก็พูดว่าชี้แจงว่าประมาณว่าเหมือน เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยข้อความที่เขาใช้มันอาจจะเป็นข้อความที่ทำให้เข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยทางเราก็ได้มีการคุยกับเขาไปแล้วครับ
แล้วเขาจะยินดีชดใช้อะไร
เขาอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของทางทีมครับทางทีมก็ยังติดต่อพูดคุยกันเรื่องนี้อยู่ครับผม
ไหม อืม
คือทางทีมเราจะเอาผิดกับทางกฎหมายกับเขาไหมเนี่ย
ยัง ก็อันนี้ตัวพี่เองยังไม่ทราบ detail ถึงขนาดนั้นนะครับผมยังไม่ได้คุยประชุมกับทางทีมเรื่องนี้ขนาดนั้นครับก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวทาง PP Krit Billkin Entertainment เนี่ย
บิวกิ้นกิจอะไร
Billkin Entertainment
เออ
รวมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะประกาศทางโซเชียลมีเดียครับผม
อะฮะเราจะออกกฎไหมแบบว่าเออให้มันตายตัวเลยว่าเออถ้าเกิดทำกรณีแบบนี้จะมีการแบบดำเนิน
อ่ะ
ดำเนินการ
คดีอะไร
ออกกฎ
คดีทาง
อย่างเงี้ยอะ
ไหม
กฎหมาย
ก็จริงๆผมว่าอยู่ที่เจตนามากกว่าครับหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราคุยแล้วเรารู้สึกว่า เขาไม่ได้ทำไปด้วยเจตนาที่ไม่ดีหรือว่าอยากจะ
อ่ะ
แสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบธรรมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันอะไรที่เราอารมณ์อร่วยอะไรเงี้ยหรือว่าอนุโลมปรับความเข้าใจกันได้เราก็ผมว่าก็ ไม่มีปัญหากันดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
ถ้าจะติดต่องานให้ติดต่อผ่านทาง
ทางค่ายนะ
ทาง
PP Krit Entertainment
ใช่ครับงาน Billkin ก็ติดต่อผ่านทาง PP Krit Entertainment
เอาให้
แต่ไม่มีใครตอบนะฮะ
เออ
เพราะว่าเมลเขาแบบเยอะอยู่แล้ว
โอ้
พีพีกฤษฏ์เขางานเยอะ
ย
อ่า
งานเยอะกว่าผมเยอะ ผมมาทำงานแบบพอเลี้ยงชีพได้ผมก็มีความสุข
ให้เขารับงานให้สิ
ได้เลือกให้
ยังไง
เอาไหม
เดี๋ยวเลือกให้ไง
เออ
ก็อยู่ที่เจตนา ถ้าเจตนาไม่ดีเรื่องแล้วแต่ได้
ไม่ไว้ใจเหรอ
ไว้ใจดิได้อยู่แล้ว
เห็นป่ะได้นะพูดแล้วนะโอเค
ได้
เออนักการพูดนะ
อยู่ดีก็ตกลง
ได้
อ่ะคอนเสิร์ตปลายปีของเราเป็
ปลายปี
อุ้ย
นไงบ้าง
มาเร็ว
เออมาเลยคอนเสิร์ตของเราเป็นไงเร็วเร็ว
ขายของแล้วเหรอ
ขายของเร็ว
เออเออ
อ้าว
ความพร้อมขนาดไหนแล้วตอนนี้บิวกิ้น
ครับ
ก็ 4-5 พฤศจิกายนนี้นะครับ Billkin Tempo นะครับจะจัดที่
ค่ะ
Impact Arena นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรอย่าลืมนะครับไปหาบัตรกันนะครับ
สตรีมมิ่ง
คือผ่านออนไลน์ได้
บัตรสตรีมมิ่งใช่ขอบคุณมาก
บัตรสตรีมมิ่งยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ การวางโชว์ค่อนข้างนิ่งแล้วแล้วก็เรื่องของ
อ่า
guest list อะไรพวกนี้ต่างๆเริ่มนิ่งแล้วต่อไปเป็นเรื่องของการ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เขาหันมาเขาถามเลยแหละ
เออ
โชว์นิ่งแล้วไม่เห็นจะรู้เลยสรุปต้องขึ้นปะเนี่ย
เออ การแสดงอ่ะ
จะได้เหรอ
ได้เจอกันลูก
ต้องขึ้นปะเนี่ย
ไม่นิ่งเลยอ่ะเราไม่นิ่งเลยอ่ะ
เออ
ต้องขึ้นปะเนี่ย
อยากขึ้นปะล่ะ
เออ
ไม่รู้ไม่บอกหรอก
งานของผมพีพีเขาทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อุ้ย
เขาจะขึ้นเขาจะไม่ขึ้นอะไร
คือให้อภิสิทธิ์เขาเลยเหรอ
เอาไป
ไม่ใช่อะไรไม่มีใครบังคับเขาได้
โอ้ย
ทุกอย่างมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา
แสดงว่า song list นี่เขาก็
อุ้ยเรา
อะไรนะครับ
เลือกเองสิถ้าอย่างนั้น
เขาอยากร้องเพลงอะไร
มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอบนเวทีเขาอะ
ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นหรอกครับเขา
เนี่ยเขาอยากร้องเพลงอะไรผมก็ให้ร้องถ้าเขาอยากร้องอ่ะ
เหรอ
ได้อ่ะโอเค
แต่ร้องนะ
งั้นแล้วเดี๋ยวเลือกให้ทุกเพลงด้วย
เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวให้รับงานให้เราเนี่ย พูดแล้วนี่
ไม่ใช่เพลงของเธอสิ
ได้เดี๋ยวฉันเลือกให้เธออ่ะ
เออ อ่าเราพูด
อยู่ที่เจตนาดีไหมล่ะ
<laughs> เจอแน่เนาะ
ไม่เจอพีพีแน่บนเวทีนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
คนคิดว่าเจอแน่ๆไปถึงปุ๊บ อาจจะไม่เจอก็ได้นะ
อ่า
คนคิดว่าเฮ้ยไม่มาอาจจะมาก็ได้นะ
เออ
ก็คือไม่ได้บอก
เออ
ไม่ได้บอก
รอ
ไล
รอเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
line up เพลงเยอะไหมบิวกิ้น
เพลงเหรอครับ
ค่ะ
line up
เยอะครับเยอะมาก
กี่ชั่วโมงดีครับคอนเสิร์ตเรา
ก็คิดว่า
สาม
บอกได้แค่ว่าร้องจน
เป็นเสียงอักเสบ
กล่องเสียงระเบิดออกมากลางเวทีเลย
แล้วรอบสองทำไง
ฮะ
รอบสอง
แล้วรอบสองทำไงอ่ะ
ก็กินกลับเข้าไปแล้วร้องต่อ
เอาไป โอเค
โอเค
เพลงใหม่ของพีพีกำลังจะปล่อยแล้วบิวกิ้น
เฮ้ย
ได้ฟังยังได้ฟังยัง
ตื่นเต้น อะไรนะฮะ
ได้ฟังยัง
ก็ ได้ฟังยัง
เขาไม่ได้ให้ผมฟังซะหน่อย
อะไรเห็นพูดเลยว่าร้องยากร้องยากอ่ะ
เออ
ไปแอบฟังมาหรอ
เออ
ฮะ
ไปแอบฟังมาหรอ
ผมได้ฟังเวอร์ชัน demo แต่ผมยังไม่ได้ฟังที่เป็นเวอร์ชันเขาที่เขาร้อง
ก็เพลงเป็นซิงเกิลใหม่ครับผมก็จะปล่อยเดือนหน้าช่วงต้นเดือนหน้านะครับใกล้ๆแล้วยังไงก็ให้ทุกคนรอติดตามกันครับ
เผ็ดๆร้อนๆเหมือนเดิม
มีคำ
ไม่
ไม่เผ็ดร้อน
ใบ้ อะไรเกี่ยวกับเพลงนี้ไหมฮะเพลงนี้จะเป็นยังไง
ก็มีพระเอกวี
โอ้
พระเอกมีได้บิวกิ้นได้ดูยังพระเอกมีดูยังว่าเป็นใคร
อะไรนะฮะ
ดูยังพระเอกมีเป็นใคร
รู้ยังว่าเป็นใคร
ก็รู้ว่ารู้
แล้วใครอ่ะ
อ่า
ฮะ
แล้วใครอ่ะ
ผ่านไหม
ผ่าน
บอกได้เหรอก็ผมว่า ไม่ไกลไม่ไกล
เออ
ใกล้ๆ
แล้วขึ้นไปยืนทำไมอะลูก
แต่หลายคนลุ้นอยากให้เราเป็น
มันไม่มันดันเข้ามา
ไม่แต่หลายคนลุ้นอยากให้เราเป็นพระเอก MV สักที
อะไรนะฮะเขาไม่เคยชวนผมนะ
เออ
อ่า
ถ้าเขาชวนผมก็ไปอยู่แล้วแต่เขาไม่เคยชวนผมไปเป็นพระเอก
ชวนไปแล้วมาหรือเปล่า
ชวนตอนไหน
ชวนไปแล้ว
มีหลักฐานหรือเปล่า
มี
ไหน
ได้เดี๋ยวโพสต์เลย
เออ
ได้
ได้เดี๋ยวโพสต์เลย
ผมอ่ะเขาให้ผมช่วยอะไรผมยินดีอยู่แล้วให้ผมทำอะไรผม
เออ
เออ
ยินดีอยู่แล้ว
เออ
ถ้าวันหนึ่งเขาปิ๊งมาเฮ้ยมาเป็นพระเอกมีหน่อยผมไปผมไม่คิดค่าตัวด้วยผมไป
โอ้
โอ
เลย
ย
ฟรี
้
แสดงว่าเรายอมเขา
ผมเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วใช่
เรื่องจริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าเขาแฉเราจะโป๊ะนะ
ง่าย ง่ายพี่เป็นคนง่าย
เขาไม่เคยติดต่อ เขาจะขอแลกรถผมยังขับ
ง่าย
ดูสายตาด้วยดูสายตาด้วย
ไปให้เลย เรื่องแค่นี้แค่เล่น
เออ
MV
เออ
เออ
เมื่อไหร่จะขอเขาสักทีขอเขามาเล่นเมื่อ
ดูสายตากันด้วย
อะไรนะ
ไหร่ก็จะขอเขามาเล่น MV สักครั้ง
เขาไม่ยอมมา
อ๋อ
เขายุ่งเลยค่ะเขายุ่งเขา
เขาบอกเธอไม่
เอาไป
เขาบอกเธอไม่ชวนเขา
ยุ่ง อยากให้เขา
เออทำไมไม่ชวนอ่ะเนี่ย
ส่วนแล้วจะทำไหมล่ะ
ทำ
อ่ะฝากไว้นะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้นะ
เดี๋ยวก็จะไป fan meet ต่างประเทศก็ถูกใช่ไหม
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ใช่ครับเราจะไปมี fan meet เนาะ
แฟนมีตแต่ต่างประเทศคู่กัน
แฟนมีต
จริงๆก็เป็น พีพีกฤษฏ์บิวกิ้นพีพีกฤษฏ์ fan meeting Asia Tour ใช่
BKPP ใช่ครับผม
ครับ
ครับก็ต่อจากห้วงหนึ่งที่เราไปมาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอีกห้วงหนึ่งไป
อีกประมาณ
เมืองที่เราไม่ได้ไปเมืองที่เราไม่ได้ไป
4 เมืองครับผมก็รอบนี้เราไปที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็มะนิลาครับ
โซลมะนิลาครับ
แฟนคลับที่นั่นเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวได้เลยครับ
เตรียมตัวได้เลยครับตอนนี้ยังซื้อบัตรได้นะยังซื้อบัตรได้
ปัดได้นะ
ยังซื้อบัตรได้อยู่ครับ
ทุกๆเมืองยังเหมือนยังมีบัตรอยู่
ทุกๆเมืองใช่ทุกที่เลยครับ
ครับ ก็ซื้อได้นะครับแล้ววันนี้ทำไมแต่งตัวแบบหลากสีมาขนาดนี้
เพราะว่าพวกเราเป็นเมืองไทยประกันชีวิต
อ่า
เป็นวายแซด
โอเคครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ซินโดรมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ